สวัสดีครับ วันนี้อยากขอพูดเรื่อง ไม่เป็นเรื่องสักหน่อย เป็นการเป็นงานมากเลยนะเนี่ย เห็นเยอะเหลือเกินหลังๆมาเนี่ย ตั้งแต่เขาแจก 5,000 มานี่แหละ มีคนอยากตายเยอะ เครียดเยอะมาก ทั้งๆที่ทุกวันนี้มันก็แย่อยู่แล้ว ผมก็งงเหมือนกัน ว่าคุณท้อแท้เหรอ คุณทำแบบนี้ทำไม คุณคิดสิ มันต้องไม่ตายสิคนมันต้องไม่ตาย มันต้องมีทางรอด ไม่ใช่ว่าไอ้อ่อนแออะไรแล้วก็จะโวยวาย ต้องการอะไร ให้คนช่วยเหรอ คงงั้นมั้ง แล้วถ้าเขาไม่ช่วยล่ะ คุณจะอยู่ยังไง ผมว่าคุณไม่ตายหรอก อย่าให้เป็นสังคมเลียนแบบสิครับ ผมเนี่ย เมื่อก่อนผมทำจิวเวลรี่นะ ทำมาหลายสิบปีเลย หลังๆมาร่างกายมันไม่ไหว สายตาไม่ดี ก็ออกมาทำขนมขาย รถพ่วงไงครับ ขายไม่ดีก็ไปแบกของรับจ้างครับ ทุกวันนี้ทำก่อสร้างครับ ไม่ได้ว่าตัวเองเก่งนะ แต่ว่ามันต้องไม่ตาย มันต้องอยู่ได้ มันต้องมีความรับผิดชอบต่อตัวเอง อันดับแรก คือมึงต้องไม่ตายก่อน ไม่ใช่เอาจะตายจะตาย อย่า มันจะเป็นสังคมเลียนแบบ เลียนแบบกันเรื่อยๆไอ้นี่ทำแล้วได้เงิน ก็มีคนทำบ้าง เดี๋ยวนี้มันไม่สร้างสรรค์ครับ อันดับแรกเราต้องช่วยตัวเองให้ได้ก่อน มันต้องไม่ตาย คนเราไม่มีใครปล่อยตัวเองตายง่ายๆหรอก นะครับ สื่อด้วย สื่อเหมือนกัน โอ้ ลงข่าวกันจังเลย ถ้าจะตายโวยวายอะไรพวกเนี้ย มันไม่ได้ คุณไปให้เล่นข่าวพวกนี้เยอะได้ยังไง เห็นไหม มันก็เหมือนไอ้นั่นแหละ พอมีข่าวหนึ่งมาว่าไอ้คนที่ทำ ไอ้คนที่ทำก็ทำได้ เกิดมีคนสังคมเห็นใจ โอ้ มันไม่ได้หรอกคุณ มันต้องเข้มแข็งสิ ผมลูกสองนะ ตอนนี้โดนพักงานด้วยนะ หารับจ้างไปทั่ว ได้มั่งไม่ได้มั่งก็ยังอยู่ได้ นี่ ใจสู้ไหม ครับ ขอให้สติกันนะครับ แค่นี้แหละ